สวยมากเลย
แม่นมาจากโรงพยาบาล
เอานางรับไปก่อนถ่ายรูปตรงนี้ก่อน เอานางนางรำกับ แต่เราจะตัวละตัว
อันนี้เสียงทาย เสียงทาย
มาจากโรงพยาบาลจ้ะ
เอฟซีใส่วันที่สิบหกเออ
ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะแม่ครูค่ะ มา พารำถวายเนาะค่ะ เตรียมขอโชคขอพร
ไปทางไหนต้องไป
ขออนุญาตเด้อทางตัว
อะไรกันมาหิ้วตกเต็มตกเต็มครับ
ตัวเองขึ้นมาพอดีเลยวะ
ไม่ได้พูดเลยล่ะ ไปโรงพยาบาลแล้วจะมา แม่เขานะครับแม่ ดูเราบอกนะว่าไงจะให้ลูก สาธุเด้อ สาธุเด้อ ใจเพื่อจบ เอานางรับถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
โอ้สิโตข้าม
เอาถ่ายรูปแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้คนนี้ครบคนนี้
โอ้ยตอนเดียว เข้าไปร่ำใส่กัน
แต่จะว่าหนา แต่แต่จะว่ารับอยู่นี่บ่แต่จะรับอยู่นี่บ่
เดี๋ยวร่ำนี่ก็ได้มันบังแล้วคนไทยอยู่มันก็
เอามาปิดปิดจากโมง
บัง เอาเอาปวดหน้าตาเด้อ
เออลูกหลานขออนุญาตสถานที่และปูเด้อ ปูตาปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลาน ที่ลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่ลูกหลานมา สักการะกราบไหว้ขอโชคขอพร ผู้ข้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอองค์ปู่ตาองค์ปู่ชีพขาวได้บอกได้กล่าวให้ลูกหลานลูกหลานขออนุญาตบาดคำสถานที่ขอความศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ที่พารวยทั่วประเทศ คุณหนุ่มชื่อแตงโมพารวยและกับน้องไอพารวย ให้เพิ่นกดไลค์กดแชร์ให้ลูกหลานได้เป็นแสนเป็นล้านวิวขอให้เพิ่นยิ้มและขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานจับคู่เสี่ยงทายสาธุสาธุ ไหว
ขออนุญาตบาดคำเจ้าของสถานที่อนันตานะคะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งโตภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิงผ้าย่ำหอน ขอลำถวายทอนเป็นคำกลอนที่สูงสูง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง
จากกาวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านั้นแสนนาน กะบ่มีไผหู มีแต่ตำนานเจ้า อนันตาผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแงง
ค่ะ เอฟ ซี ได้ติดตาม ได้รับชมแล้วเนาะค่ะเพราะว่าจะเป็นทางไกลและทางไกลค่ะขอให้ เอฟ ซี ค่ะอนุโมทนาสาธุไปนำกันค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่เบิ่งผ่านทางช่องแล้วค่ะขอให้มีโชคมีลาภ ทุกผู้ทุกคนนะคะเพราะว่าจะเป็นช่องไอหรือว่าช่องแตงโมเนาะค่ะหรือว่าช่องน้องนัทจ้าค่ะให้มีโชคมีลาภมีโชคมีมานทุกผู้ทุกคนค่ะ
กราบไหว้ วันเจ้าให้ลำดู เป็นธูปเทียนดอกไม้บายสีแต่งงามละคง
ขอให้องค์นาคโพเปิดทิศทางให้
เปิด
ค่ะล่อนะคะล่อเลขธูปไปนำกันค่ะ
งามแจ้
อ่าแม่ครูเฮาจุดธูปเสี่ยงทายค่ะอยู่ไอ้ธาตุโพนทองเนาะค่ะอยู่ธาตุโพนทองค่ะแม่ครูเฮาจะได้ หรือว่าปู่ตาหรือว่าค่ะ องค์ปู่ จะ ให้โชคตัวใดค่ะรอติดตามเนาะค่ะ
เอาเด้อคันว่าโยตองโยต้องใบตองปิวแหวงโลกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแงงเตรียมมากไม่คารวาบูชาเป็นใบสีผ้าขวัญให้พอนำคุณคำ
โอวาบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสตราผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อม จอมทำองค์พอขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคว้นไตตำบาดาลขอให้ประทานตอนลูกหลานไทยคือ
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องคอยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม
นำคำเอาคำจะอ่อนอ่อนถวายแล้วจังป้อนจังป้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทพไทยกายทิพย์แฝงกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังทั้งคอ
เพราะว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตราคู่บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์
ลงนอบน้อมจอมทำองค์พอขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคว้นไตตำบาดาลขอให้ประทานตอนลูกหลานไทยคือ
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องคอยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม
นำคำเอาคำจะอ่อนอ่อนถวายแล้วจังพอนจังพอนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทพไทยกายทิพย์แฝงกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังทั้งคอ
เจ็ดเอาก่อนเดียวชินแคนนี่แหละ เดี๋ยวนาจึงล่ำลายก่อนให้ผู้ให้โศกซะก่อน
ค่ะมาซีแล้วยิ้ม
ฮะ
มาซีแล้วสิคือบัน อิหยังก็พระธาตุ
พระธาตุ
พระธาตุพนม
ธาตุพนม ค่ะ
ค่ะหนึ่งบ่ว่าคันพระธาตุพนม
พระธาตุพนมที่เข้าไปจุด
หนึ่งสี่ห้าแต่ว่าอันนี้เห็นซีมาแล้วจะสิซีอย่าง ซีขึ้นก่อนจะได้กับมาซีแทนเนี่ยนอนว่าสิมาเนี่ย
เบิ่ง เบิ่งไว้ไว้ไว้เด้อหาเพิ่นลบน้ำกลน
ค่ะ เสียงไทยนะคะให้ เอฟ ซี ใส่บุญไปยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้นะคะ ค่ะเห็นซีที่แน่ๆมาซีเลย แม่ครู่กับฝันเกี่ยวนะคะฝันเกี่ยวกับ ตอนไปที่วัดพระธาตุพนมนะคะแม่ครู่จุดธูปได้หนึ่งสี่ห้า ก็ไปฝันเกี่ยวว่า บ้านหลังเก่านะคะเพิ่นสิขายให้เอาบ่ว่าสั่นขายสามล้านห้า บ้านเลขที่เพิ่นสี่ห้าหรือห้าสี่นี่แหละ ค่ะถือว่าปูไปย้ำให้ก็บ่แน่นะคะเนาะ ค่ะลองเสี่ยงทายเบิ่งนะคะเด้อ ค่ะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเข้าไว้ ค่ะ หนึ่งสี่ห้าแต่ว่าอันนี้จุดธูปได้อีกสี่คือเขา <laughs> จะสี่สี่อย่างนะคะ
แปดมาแล้ว
สี่แปดว่าสันว่าอ่าสี่แปดมาแล้วเหลือตัวสุดท้าย ค่ะมือนี้แม่ครู่หอมหวนเทพรุ่งเรืองพร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองนะคะ ค่ะมือนี้มาล่ำสักการะกราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่พระธาตุโพนทองนะคะเด้อ ค่ะโอกาสหน้าขั้นมีโศกมีลาภมีโศกมีหมานกสิขึ้นเวทีนะคะขึ้นเวทีล่ำถวายปูคือเก่านะคะ
แม่นครับคอยได้โศกใหญ่เด้อปูเด้อสิได้มาอีก
ค่ะ ค่ะให้ได้โศกไงเด้อปูเด้อวัดสิมาเนี่ยอาของวันนี้ ให้ลูกหลานได้สุผู้สุคน ได้สี่กับแปดตัวสุดท้ายล่อรุ่นนะคะทางจะ ได้สี่กับแปดแล้ว
ค่ะสำหรับ
อย่าว่าเด้อสี่แปดห้า
ค่ะสำหรับ เอฟ ซีที่จะเสี่ยงโชคค่ะกับข้าวกับน้ำเนาะค่ะก็ลองเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะค่ะเร็วๆนี่แหละค่ะ
สี่ เยี่ยม สี่แปดห้า อย่าว่าเด้อออกห้าแปดโอ้ห้าสี่ อย่าเบาหลงอย่าเบาหลงปูปูเบาดีๆปูอยากฟังล่ำอยู่บ่ ขอสองตัวก็ได้ตรงๆเอาเถอะปูตา จังไดจะไปว่าจังซั่น <laughs> ยูทูบก็ได้สี่แปด
ยังตัวสุดท้าย
ตัวได้ก็ปูเบาดีๆปู เราว่าเก้าหกเปอร์เซ็นต์เยี่ยม
เก้าหก
เอาไปแล้วแต่
ครับ
อาตามสูตรตามหมานนะคะเนาะ
ค่ะ
เอาเก้าหกเปอร์เซ็นต์เราว่าเขาจะฟังล่ำว่าเก้าหก
สาธุสาธุ
ค่ะสาธุ สาธุค่ะ
เลยมาล่ำถวายปู ค่ะ YouTube ได้แล้วสี่แปดแต่ว่าถ่ายบ่หูจักว่าตัวใด อาจจะเป็นค่ากับเขาวมือแรงนี่ก็ได้นะคะ
ค่ะ
อ่า ขอให้สู้ให้มานนะคะขอให้ออกเก้าหกกสิมาล่ำออกเก้าเจ็ดกสิมาล่ำ
สาธุสาธุ
ออกเก้าศูนย์กสิมาล่
ออกเก้าศูนย์กับเสียมา
สาธุ
ำค่ะ
ล่ำนะ
เก้าศูนย์เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าหก นะคะเด้อ ปูจำไว้เด้อสิมาล่ำถวายปูเอาเวที เอาเวทีแล้วนะ ไม่งั้นคือไปฮอนใส่เลย นะ <laughs> ไปไปฮอนใส่หมอลำหน่อยโอ้ ก็เป็นอะไรได้นั่งลำซุ่มนี้มูนี่ก็ได้
ครับมาดูเลขทูปตัวที่สามกันนะครับ
ใส่
สี่แปด
ตัวแม่นี่หลีเพิ่นฮอนแอวใส่ <laughs> นั่งลำหน่อยฮอนแอวแอวใส่อีหลี อ่ารอรุ่นตัวที่สามนะคะเด้อค่ะสักการะกราบไหว้เด้อปูเด้อพระธาตุโพนทองลูกหลานได้มากราบไหว้มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขออันใดก็สำเร็จสำเร็จสำเร็จ งวดนี้กะวันที่สิบหกขอให้สำเร็จเด้อปูเด้อหนึ่งมาแล้ว สี่แปดหนึ่งว่าสันยิ้ม
สี่แปดหนึ่ง
สี่แปดหนึ่ง
สาธุสาธุ
ตรงกับโยวัดพวกวัดอันพระธาตุโพชุ่มเลยโอ้พ้นเอียงกับพระธาตุพนม
พระธาตุพนมค่ะแม่ครู
ค่ะสี่หนึ่งหาเนาะอย่างอันนี้สี่หนึ่งแปด
สี่หนึ่งแปด
ฮะสี่หนึ่งคือกัน ค่ะ
ขอท่า
พินิจพิจารณาพระธาตุโพนทองพระธาตุโพชุ่มพระธาตุพนม
ค่ะ
เพราะว่าแม่ครู่กำลังสร้างพระธาตุเจดีย์นะคะ
ค่ะ
ที่วัดโพชุมพร้อมกับวัดป่าบันเมือดนะคะเด้อก็เลยได้มาแต่วัดพระธาตุค่ะพระธาตุโพนทองปู่เพิ่นซักจูงมาให้ลูกหลาน ได้มาเห็นสถานที่ของปู่นะคะได้บูรณะ อันใดบ่ดับบ่ดีนะคะเฮาบูรณะไปค่ะถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล ให้ลูกหลานรุ่นหลังเกิดใหม่ใหญ่รุ่นบ่ฮู้จักพระธาตุโพนทองนะคะผ่านไปผ่านมาสายรอบเมืองนะคะจากอุดรไปทางหนองหานนะคะเด้อ
ค่ะ
ค่ะทางสกลเนาะเอิญ ค่ะผ่านมาพระธาตุโพนทองลูกหลานขอพรอะไรคือสำเร็จนะคะงวดนี้ค่ะขอให้สำเร็จท้ายสองตัวเก้าหกกันแล้วกัน
สาธุสาธุ
เพราะว่าเราว่าเก้าหก
ครับผม
อ่า เอาตามปูนั่นแหละเนาะ อ่า ได้แล้วสี่แปดหนึ่งอ่า
สี่แปดหนึ่งนะครับเด้อ
มาถ่ายเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ
ครับอาจจะอาจจะเป็นค่ากระเป๋าแรงครับผม
ค่ะ ค่ะลองเสียงเบิ่งอ่ะแค่นี้เนาะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เอกว่าใส่
ไป
น่าจะในรุ่น
เอก
เต้นน้ำเพิ่นเพิ่นพาเต้น
นะคะ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้
เราก็เห็นเลข
นะครับก็ได้มานะครับล่ำถวายนะครับขอโชคพระธาตุพนทองหรือว่ามาบามาบนก็ได้นะครับอ่าปูกระซิบนะครับบอกอยู่พระธาตุพนทองมาเก้าหกเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าศูนย์นะครับอ่าครับผมกันออกสามตัวนี้ครับแม่ครู่กับสิมาล่ำถวายพร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองนะครับแอดยิมได้ยินข่าวๆมาครับเฮาก็ตั้งจิตอธิษฐานไปนำกันนะครับบุญหลายๆหม่องนะครับหลายๆทีนะครับให้เป็นสัตว์จูงนะครับให้สายบุญคือจังแม่ครู่หอมหวนคือจังอาจารย์สมจิตบ่อทองนะครับอ่าให้สำเร็จนะครับให้ตัวเลขของแม่ครู่เขาหรือว่าของปู่ตาผู้ชีพขาวเขานะครับลูกหลานก็จะได้สะสมบุญไปนำกันอ่าครับแตงโมเห็นชัดเจนบ่
ค่ะ
ครับ
ค่ะกะหนึ่งสี่แปดเนาะค่ะ
หนึ่งสี่แปดนะครับ
ค่ะ
อ่า
ค่ะเอฟ
ครับหนึ่งสี่
ซีถ้าบ่ชัดเจน เอฟ ซี เฮาก็จดเอาเนาะค่ะ
หนึ่งสี่แปดนะครับ ครับเป็นตัวเลขที่ครับอาจารย์อ่าแม่ครู่นะครับมาจุดอ่าขอโชคนะครับกับปู่พระธาตุพนทอง ครับหนึ่งสี่แปดนะครับเด้อหนึ่งสี่แปด ครับหนึ่งสี่แปด ครับหนึ่งสี่แปดนะครับ เอฟ ซี ก็ลังมามากมายเนาะครับมาขอโชคนะครับกับอ่าพระธาตุพนทองนะครับสาธุสาธุไปน้ำกันครับ เอฟ ซี ท่านใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับการถ่ายทอดสดคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆนะครับเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับกับฝากความฝันของแม่ครู่นะครับเนาะเพิ่นฝันว่าพระเจ้าเอาบ้านหลังเก่ามาขายให้เพิ่นว่ากับบ้านหลังเก่าทะเบียนอ่าบ้านเลขที่เนาะครับเนาะขายสามแสน นะครับแต่ว่าบ้านเลขที่ที่ แก่ความฝันเนาะครับอ่าแม่นแม่นบ่แม่นครับเฮาก็พิจารณาเบิ่งตัวนึงนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับ ครับพระธาตุศักดิ์สิทธิ์พระธาตุพนทองนะครับอยู่ตำบลนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับเขตต่อไป วัดธาตุวัด ธาตุพนทองนะครับ อุดรพระธาตุใหญ่ครับอยู่ทั้งสกลนคร ออกจากตัวเมืองอุดรนะครับไปเป็นสกลนคร ครับอยู่ อำเภอแท่งตำบลนครอยู่ฝั่งไทยนะครับเด้อที่ผ่านไปผ่านมานะครับอยากมาอ่าจุดธูปขอพรนะครับ จากพระเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับขอพรอะไรจากสำเร็จนะครับเป็นคนเดียวดาวใจเป็นร้ายนะครับเป็นชื่อไอ้ไข่ไอ้ไอ้สร้างเป็น ครับเป็นการเกิดเป็นเป็นเป็น ครับเป็นบุญบุญบุญฟ้าเป็นบุญฟ้าเป็นแบบ การงานเป็นเป็นบุญเป็นเป็นนะครับ เป็นตัวนะครับที่แรกนะครับที่สั่งเรียนที่แรกนะครับ ครับวันนี้นะครับแม่ครูว่า เลขนะครับของที่มาเก้าหก เก้า เก้าศูนย์นะครับ อ่าทีมงาน การเป็นที่ก็นะครับมารับแจกนะครับรับถวายที่ไปฟังครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แอดยิมแอดแตงโมหรือว่าแอดไอขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ที่ทุกท่านทุกคนมันมันนะครับ ครับ การสะสมบุญของแม่พูดนะครับครับทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้แอดยิมกราบขอสวัสดีครับเด็กอย่าลืมหนึ่งแปดสี่
ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ